พี่บอยร้องไหมคะ ขอเพลงหน่อยไม่อยากฟัง เขินจัง อันนี้ อันนี้ก็แฟนพี่แอนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆก็อยากว่าเดี๋ยวน้องๆเขาก็จะบอกว่า วันพรุ่งนี้หนูก็จะมีแฟนเหมือนกัน <laughs> อย่าพึ่ง <laughs> ครับเอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไรที่มันได้เต้น สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ปากไปกระซีบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จับน้องเจใช้ที่ถือดอกไม้มาอาเสียงจุดบังคังเขานั่งคุยกันเคยเอาหัวดูจากที่ผัดทิ้งลานั่งจำได้หรือว่าลืมละบอสาธุได้คือพอวันนั้นไม่ใครหัวใจที่มอบได้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิลนเมื่อใดสิลนจอมจำบนฟ้าถ้าตายยังปรารถนาถ้าตายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดินไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนสันบันเก่าก็เป็นหน้าเจ้าคืนเยาอย่ารอให้คือพ่อคนส่งเดินนางให้คือพ่อได้คนส่งเดินนางขันจะมังเหมือนใช่ส่งขึ้นเดินน้องให้ส่งคืนเดินนางน้อง ใครอยากไปเป็นนักร้องไปอยู่ที่วงพี่ก็ได้นะ ใครอยากไปเป็นพระเอกนางเอกหมอลำก็เริ่มฝึกไปตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ร้องไม่ดี
โอ้วันนี้คุ้มมากทั้งอิ่มท้อง อิ่มเสียงหัวเราะความสุขนะคะ วันนี้พี่ก็นอกจากจะมีแดนเซอร์ก็มีตลกมาด้วยเออ อ่ะเสียงปรบมือพี่อาร์ตหน่อยพี่อาร์ตจะร้องเพลงอะไร อ๋อ เออ เพลงช้าก็ได้ จริงๆพี่อาร์ตเนี่ย อันนี้ก็คือน้องชายแท้ๆพี่แอนนะคะก็มีกันอยู่สองคนนะแล้วก็พี่อาร์ตเนี่ยเล่นดนตรี เล่นเล่นดนตรีแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเริ่มที่จะมาฝึกร้องเพลง นะเล่นเล่นอะไรเล่นอะไร เล่นอะไรเครื่องดนตรีอะไรคะ แซกทรัมเป็ต อ่ามีใครอยากเป็นนักดนตรีไหม มีไหม ก็มีเลยอยู่ข้างหลัง พี่อาร์ตก็ยังร้องเพลงยังไม่เก่งนะคะ ก็ฝึกฝึกฝนอยู่ ปีนี้ก็คงจะได้ใส่ชุดเพชรเดินตามก้นพระเอกไปก่อนปีนี้เขาจะเอาให้ขึ้นเวทีได้ เดินฮะเด็กประเดี๋ยวบอก อ๋อปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะ ใช่ ใส่ชุดเพชรใช่ค่ะแล้วก็เล่นดนตรีด้วย ใช่ อ๋อ ยังไงต่อคะ เอาปรบมือ คิดไม่ออกปรบมืออย่างเดียว
อ่าอ่าในในในนามของ อ่า ในนามของโรงเรียนบ้านห้วยเตยนะคะ ขอกราบขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ของพี่แอนนะของของน้องแอนนะคะน้องบอยด้วยนะคะอ่าพวกเราเนี่ยรู้สึกยินดีมากนะคะที่ได้รับความกรุณานะคะโรงเรียนเล็กๆของพวกเราเนี่ยได้รับความกรุณาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มาเลี้ยงอาหารรวมทั้งพี่แอนพี่บอยด้วยนะคะซึ่งไม่เคยมีนะคะพวกเรารู้สึกขอบคุณมากๆขอให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ร่ำร่ำรวยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วก็หวังว่าครั้งต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านห้วยเตยของเราจะได้รับความกรุณาจาก ทุกๆท่านอีกนะคะมาเลี้ยงอาหารน้องๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
พี่บอยรูปหล่อพี่แอนคนสวยนะคะ